สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์วันนี้มีแนวทางมาฝากก็ใครที่มองหาเลขเด็ดอยู่นะ วันนี้นะคะ ใครที่ถามมาว่าเลขวังสะพุงมาหรือยังนะคะ จะเป็นเลขของปู่สวงเนาะของวังสะพุงนั่นเองก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูนะคะงวดนี้เขาจัดให้เน้นๆงวดที่แล้วนะคะอ่า เข้ามาเป็นชุดสองตัวล่างนะคะ ซึ่งมันไปชนกับเลขของอ่าวัดกุนแห่ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยวังสะพุงมาก่อนนะคะ วัดกุนแห่รอพรุ่งนี้ ดังนั้นนะคะ ใครที่ถามมาเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันก่อนเปอร์เซ็นต์นะคะเปอร์เซ็นต์ที่หาลอตเตอรี่ได้จะเยอะกว่านะคะ อันนี้ก็เลยฝากบอกเพื่อนๆไว้ก็อย่าลืมนะคะ แนวทางทุกแนวทางนะคะจ๋าไม่ได้แจ้งให้เพื่อนๆบอกนะคะว่า ทั้งคลิปเนี้ยให้เพื่อนๆซื้อทุกตัวมันไม่ใช่นะคะ คือว่ามันเป็นแนวทางมาถ้าใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านดูไว้เป็นแนวทาง ถ้ามีเลขในดวงใจก็เอามาดูประกอบนะคะว่าอ่ะเจ้าเนี้ยนะคะให้มาตรงกันเลย เจ้าเนี้ยนะคะให้มาอ่าเลขเดียวกับที่เราได้มาอะไรอย่างเงี้ยคือว่ามันจะเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้น อาจะหาข้อมูลมาก็แค่เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ สนับสนุนการเสี่ยงโชคกับฉลากกินแบ่งด้วย ดังนั้นนะเพื่อนๆก็ อย่าลืมที่จ๋าบอกนะคะ ว่าจ๋าไม่ได้บอกว่าให้ซื้อทุกตัวนะคะ เพราะว่าหลายท่านนะคอมเมนต์ว่าโอ้ให้มาเยอะขนาดนี้ ใครจะไปซื้อไหวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะให้ซื้อทุกตัวนะอ่าสมมุติจ๋าให้มาวังสะพุงเลขวังสะพุงเสร็จใช่ไหมแล้วจ๋าก็จะให้เป็นอาจารย์ดุยหรือว่าแอททะเลใจอะไรอย่างเงี้ยจ๋าก็ไม่ได้ว่าเลขวังสะพุงต้องซื้อทั้งหมดห้าตัว อ่าแอด ดุยจะซื้อทั้งหมดหกตัวเจ็ด แปดกับเลขเบิ้ลอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ก็คือว่าให้ดูประกอบนะคะอ่ะอย่างถ้าตามแอดดุยอย่างเงี้ยก็ซื้อของแอดดุยไปเลยอะไรอย่างงี้นะอันนี้จ๋าขอแจ้งไว้ก่อนนะคะ ก็อย่าบอกนะคะว่าจ๋าพูดมากอันนี้คือแจ้งนะคะ อันนี้คือแจ้งนะอ่ะ มาเริ่มกันนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ทุกๆตัวเลขนะคะ ที่จ๋าให้ไปนะ เอาไว้เป็นแค่ แนวทางเพื่อประกอบการเสี่ยงโชคแค่นั้นนะคะ อ่ะมาดูนะคะชุดแรกเนี้ย ชุดแรกนี้นะคะจะเป็นเลขสรุปบนนะคะ อ่างวดที่แล้วนะให้มาสามหกศูนย์มันจะเป็นคู่โต๊ะใช่ไหม แล้วงวดนี้นะคะ อันนี้จ๋าแจกแจงเอาแบบเน้นๆไปเลยนะคะ งวดนี้นะคะสรุปบนรัฐบาลไทยนะคะ วันที่หนึ่งเดือนสามนะเน้นมากที่สุดคือเก้าสองห้ากับเก้าสองหกนะมันจะผิดกับห้ากับหกแค่นั้นแต่เลขของจ๋านะคะมันจะเป็นสองเก้าห้ามันเป็นเลขตัวเดียวกันกับเก้าสองห้านะอ่าผิดแค่ตำแหน่งนะคะคือคู่โต๊ะนั่นเองตัวรองนะคะหกห้าหนึ่งกับอ่าหนึ่งสองห้านะคะสองตัวสองตัวบนนะคะสองห้าสองหก สองเก้าห้าหนึ่งอันนี้คือ อ่าแจกแจงให้แบบเต็มๆเลยว่าอ่าอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาให้มานะคะแล้วมันเป็นเลขชนของจ๋าด้วยอ่าก็เลยแจ้งไว้นะคะ ชุดต่อมานะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะจะเป็นหวยเด็ดเผด็จการเจ้ามือนะคะเผด็จการแค่ไหนนะคะอ่าหนึ่งมีนาคมนะคะให้มานะชุดสามตัวสองชุดแค่นั้นนะคะสามเก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าสองนะสามเก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าสอง แล้วคราวนี้นะคะอ่าเราจับเล่นสองตัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะสามเก้าเก้าสาม สองหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็สองเก้าเก้าสองนะคะชีวิตคนเราอ่ะไม่แม่นไม่แน่นอนเนาะ ก็คือว่าบางท่านนะคะอยู่ๆก็เป็นเศรษฐีชั่วค่ำคืนก็คือว่าอ่าจะเป็นเศรษฐีอ่าตอน เขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยชั่วค่ำคืนจริงๆ อ่ะมาดูนะคะใครที่ตามอยู่นะคะเลขปิงปองน้องเพชรกล้านะคะงวดนี้นะจัดให้มาแล้วจ๋าก็เลยเอ่อเอามาฝากเพื่อนๆนะคะมาตีตีปิงปองกันนะคะอ่ะเลขปิงปองน้องเพชรกล้าให้มาสองลูกนะคะอันนี้จะเป็นลูกแรกนะ เอ็น สี่สิบ กับ จี หกสิบ นะคะ เอ็น สี่สิบ กับ จี หกสิบ อ่ะแล้วจ๋าจัดออกมานะคะจะเอา N นะคะ N ก็เป็นห้ากับสองนะคะจ๋าก็เลยเอามาขั้นกลางเลยนะคะก็จะได้สี่ห้าศูนย์ สี่สองศูนย์นะสองตัวสี่ห้า สี่สองแล้วก็สี่ศูนย์นะอันนี้ตรงๆของเขานะคะส่วนลูกนี้นะคะจะเป็น จี หกสิบ นะจ๋าก็จะตีเป็นหกหกศูนย์ หกเก้าศูนย์นะสองตัวก็จะเป็นหกสิบอันนี้เอาตรงๆแล้วก็เก้าศูนย์หกเก้านะคะอันนี้จะเป็นเลขปิงปอง อ่าให้เพื่อนๆดูเออหลายด้านนะคะเดี๋ยวจ๋าขอแก้ไขนะคะก็คือว่า <laughs> บอกว่าจะเอาลงเร็วนะคะจ๋าไม่ได้รีบนะก็กลัวเพื่อนๆว่าด้วยว่าเออแล้วจะให้ดูนานอะไรนักหนาอะไรเงี้ยอ่ะดูก่อนนะคะอันนี้เลขปิงปองนะคะปิงปองน้องเพชรกล้านะ อ่ะต่อมานะคะเลขชุดต่อมา อ่าอยากอยากให้เพื่อนๆอ่ะ ได้โชคกันจริงๆนะคะ อ่าชุดนางฟ้าพารวยชุดนางฟ้าพารวยจะเน้นเก้านะคะงวดนี้วิ่งบนเก้า อ่ะ ก็จะบอกว่าไง <laughs> ถ้าบอกถ้าบอกว่าอ่างวดที่แล้วอ่ะที่จริงอ่ะเขาให้มาเยอะมากนะชุดสามตัวงวดที่แล้วเข้า มันออกหกศูนย์สามใช่ไหมเขาให้มาหกสามศูนย์อันนี้ไม่ได้บังคับว่าต้องซื้อทุกตัวนะให้ดูประกอบแค่นั้นให้ดูประกอบแค่นั้นงวดนี้นะคะให้มาเหมือนเดิมเลย อ่าสิบหกชุดอ่ะ อ่ะเพื่อนๆจะดูว่าสิบหกชุดถ้าซื้อหมดเปอร์เซ็นต์ถูกมันจะมีไหมแล้วถ้าอ่าเลือกซื้อเอาอย่างเงี้ย อ่าแล้วถ้าตัวที่ไม่ถูกเลือกมันจะออกไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็เลย เอามาให้เพื่อนๆดูเอาเพื่อนๆดูไปก่อนถ้าถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเอาเอาอย่างนี้เอาง่ายๆไปเลยดีกว่าเนาะมันมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวจะบอกว่าโอ้ให้มาขนาดนี้ ถ้าซื้อ มันก็ต้องซื้อหมดกว่าจะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะคือว่าเอาไว้เป็นตัวประกอบแค่นั้นเนาะ นะคะต่อมาชุดอาจารย์เชิญมีพรมนะคะงวดนี้ให้มาสองแปดแปดสอง สองห้าห้าสอง แปดสามสามแปดให้มาสามชุดแค่เป็นคู่โต๊ดเหมือนจะเยอะนะแค่สามชุดนะคะแค่คู่โต๊ดกันตัวเน้นก็คือสองแปดแปดสองกับสองห้าห้าสองแค่นั้นนะคะอันนี้ของชุดอาจารย์เชิญมีพรมต่อมา ใครที่รออยู่เลขวังสะพุงนะคะปู่สวงนะอ่ะชุดนี้งวดนี้จัดให้มานะคะเน้นๆเลยเน้นๆเต็มที่นะคะตัวเน้นเต็มที่เดี๋ยวมาดูก่อน อ่ะเน้นเต็มที่นะคะสามเก้าหกอันนี้เลขวังสะพุงนะคะสามเก้าหก อ่ะห้าอ่ะแปดห้าหกเนี่ยจะเป็นจะเป็นตัวรองนะคะตัวเน้นนะจะเน้นตัวนี้นะคะเน้นเต็มที่ ห้าหนึ่งเจ็ดสาม แล้วก็สี่แปดนะคะอันนี้จะเป็นหลวงปู่สวงวันที่หนึ่งมีนางวดที่แล้วนะคะไปชนกับเลขวัดกุดแห่นะคะอ่า จะผิดกันแค่ตัวเดียวแล้วคราวนี้มัน ไม่ใช่ผิดแค่ตัวเดียวมามา มาเหมือนกันทั้งหมดสามชุดแต่ว่าอ่าเขาจะให้มา เขาเรียกว่าอะไรนะ สามเก้ากับเก้าสามตัวท้ายแค่นั้นแล้วถ้าตัดออกมาก็เป็นสามเก้าเก้าสามเหมือนกันนะคะก็เลย วันนี้นะคะกุดแห่ยังไม่มานะคะเอาวังสะพุงไปก่อนเลยนะคะก็คือสามหกเก้าเออสามเก้าหกเนี่ยเอาเน้นๆนะคะหกเก้าเก้าหก เลขที่บ้านจ๋านะคะเพราะว่าจ๋าก็ มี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 เซนส์อยู่นะว่าความรู้สึกนะคะว่าบ้านหลังเก่าบ้านทะเบียนบ้านหลังเก่าหนึ่งเก้าหกนะ ก็อันเนี้ยเพื่อนๆก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะ อ่ะเดี๋ยวจ๋าเขียนให้ดูก่อน อันนี้บ้านเลขที่ของจ๋านะคะ หนึ่งเก้าหกนะ อ่ะ ก็เอาไว้ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นเลขวังสะพุงนะคะเลขวังสะพุง ของปู่สวงนะเขาทำเขาทำเอาแล้วก็ถ้าเน้นเต็มที่ก็ อ่า ให้เพื่อนๆอ่ะเน้นเอา <laughs> เขาบอกอาจารย์เน้นเต็มที่แล้วก็เอาให้เพื่อนๆอ่ะเน้นเอาเลยนะคะอ่ะงวดนี้นะคะสรุปให้เลยนะคะมาหนึ่งชุดนะสำหรับเลขเจ้านี้นะคะลุงโด่งนะก็มาอีกแน่นอนนะคะจะมาจริงหรือเปล่านะเขาให้มาเก้าห้าเก้าเจ็ดนะคะเก้าห้าเก้าเจ็ดก็สองตัวเก้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าเก้ากับเจ็ดห้านะเก้าห้าห้าเก้าเนี่ยชอบนะแต่จ๋าไม่รู้ว่าจะอั้นไหมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ดังนะคะค่อนข้างนะอ่าแต่ว่าก็ไม่แน่นะคะว่า อาจจะไม่อั้นก็ได้ถ้าซื้อลอตเตอรี่ไม่อั้นแน่นอนหาซื้อได้เลยนะคะอ่าวันนี้นะจ๋าก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้จ๋านะ อ่าบางท่านหลายถ้าถ้าหากว่าหลายท่านถ้าถ้าเข้ามา inbox ส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ขอบคุณนะคะหลายท่านก็มาชมมาพูดคุยนะคะก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวจ๋าอาจจะสรุปนะคะตัวเลขทั้งหมดให้นะคะอืมเพราะว่าจะ ต้องเดินทางนะคะตอนกลางคืนแต่ไม่แน่นะคะถ้าไปถึงจุดหมาย อ่าแต่แต่ดึกหรือแต่เช้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวบางทีจะอาจจะ ให้แนวทางนะคะอีกหนึ่งชุดสุดท้ายในวันที่หนึ่งก็ได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ